สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเครื่อง notebook นะครับยี่ห้อ Lenovo นะครับ Legion Y520 นะครับผมเครื่องนี้นะครับมาในอาการ ลูกค้าแจ้งมาว่ากดปุ่มเปิดเครื่องแล้วเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ แต่ว่าทำการถอดแบตแล้วเสียบใหม่นะครับเครื่องเนี่ยจะสามารถใช้งานได้นะครับก็คือเปิดติดนะครับแต่ว่า ปุ่มเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับจะใช้งานไม่ได้ นะฮะ ตัวปุ่มนี้กดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับตัวหน้าจอเนี่ยก็จะมืดเลยนะฮะ ก็เลยส่งให้ทางร้านนะครับช่วยตรวจเช็คแล้วก็ซ่อมให้หน่อยนะครับนี่ผมก็ทำการซ่อมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมา แชร์ ประสบการณ์นะครับว่า มันเสียตรงจุดไหนนะครับวิธีการแก้วิธีการไล่นะครับไล่ ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมากดเปิดกันดูก่อนนะครับเนี่ยผมจะกดหนึ่งทีนะครับตอนนี้ไฟคีย์บอร์ดขึ้นแล้วนะครับ โลโก้ขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ แล้วก็ลองกดค้างนะครับผมจะลองกดค้างดูนะฮะ กดค้างก็ดับนะครับแล้วก็กดเปิดอีกรอบหนึ่งนะฮะ เนี่ยกดอีกรอบหนึ่งก็ยังติดอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการไล่กันนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดของเครื่องรุ่นนี้นะครับผม ตัวชื่อเมนบอร์ดก็จะเป็น NM นะครับ B191 นะครับ เป็นเครื่อง Lenovo เนาะ ก็จะมี อุปกรณ์ต่างๆนะครับมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว CPU นะครับการ์ดจอ ตัว HM นะครับแล้วก็ตัวสล็อตแรมนะครับสามารถใส่ได้2สล็อตนะครับ จุดที่เราต้องทำการไล่นะครับเราจะต้องไปดูสวิตช์ก่อนนะครับสวิตช์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ SW5 นะฮะ สวิตช์เนี่ยจะมีทั้งหมด4ขานะครับมี ทั้งหมด4ขานะครับตามมุมนะฮะ ตรงสวิตช์นะครับก็จะมีชื่อ on off นะครับ TN นะครับ on off BTN นะครับ นี่เราก็จะไล่จากขาที่เป็นขาสวิตช์กันก่อนนะครับขาสวิตช์เนี่ยก็จะเป็นขา1กับขา3นะฮะ ก็จะผ่านตัวอุปกรณ์มา1ตัวนะครับ นี่ด้านหลังนะครับก็จะผ่านตัวอุปกรณ์ตรงนี้นะครับ ผ่านตัว R119 นะครับตรงนี้นะฮะ นี่พอเรากด R119 นะครับ ตัว ไฟนะครับก็จะวิ่งเข้ามาหาตัว EC นะครับก็คือตัวนี้นะครับ UE1 ไฟเนี่ยออกจาก EC นะครับ ผ่าน R ตัวนี้ R111 นะครับแล้วก็ R อีก2ตัวตรงทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดจากหน้า PDF นะครับแล้วเราจะดูลายไฟกันนะครับ อันนี้จะเป็นลายPDF นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น SW5 นะครับ ก็คือเป็นตัวสวิตช์นั่นเอง นะฮะ ตัวสวิตช์เนี่ยก็จะได้รับไฟมาจากตัวนี้นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับลายนี้ อันนี้ก็จะเป็นลาย on off นะครับ ก็จะใช้ไฟ 3 โวลต์นะครับ 3 โวลต์ L นะครับ ผ่าน R1 ตัวก็คือ R119 นะครับ เป็น R0 โอห์มเนาะ ก็จะวิ่งผ่านมาจากด้านซ้ายนะครับ ไปด้านขวานะครับ วิ่งเข้าสวิตช์แต่ว่า ตรงสวิตช์นะครับ ผมลองวัดขาที่สวิตช์ ไฟเนี่ยมันออกมาแค่ 1.5 เท่านั้นนะครับ ไฟที่สวิตช์นะครับ ออกแค่ 1.5 เท่านั้นนะฮะ ปกติแล้วนะครับสวิตช์นะครับ จะต้องไฟเนี่ยจะต้องออกประมาณ 3.3 นะครับ 3.3 โวลต์เนี่ยเป็นไฟ standby นะครับ ที่มารอที่สวิตช์นะครับ รอให้เรากดเปิดเครื่องเนี่ย เราให้เครื่อง เปิดติดนะครับ ไฟตรงนี้จะต้องมีไฟ 3.3 อยู่นะครับ แต่ว่าไฟที่มารอตรงนี้นะครับ มาแค่ 1.5 เองนะฮะ ไฟเนี่ยมาไม่เต็มนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ผมก็ จะทำการโยนไฟ 3.3 นะครับ เข้ามาที่ตัว ขาสวิตช์นะครับ ผมก็จะโยนไฟจากEC นะครับ EC ก็คือจากทางด้านนี้นะครับ ขาที่ออกมานะครับ R111 นะครับ ตรงนี้จะเป็นลายไฟ on off นะครับ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด 3 โวลต์นะครับ ผมจะทำการโยนโดยใช้ตะกั่วนะครับ ใช้ลวดนะครับ ในการโยนไฟมา ผมก็จะโยน ข้ามเมนบอร์ดมานะครับ เข้าตัว สวิตช์นะครับ หรือว่าตัว J ตรงนี้ก็ได้นะครับ J ขา 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้าสวิตช์เหมือนกันนะฮะ เราจะได้ไม่ต้องไปบักกีที่ตัวสวิตช์นะครับ เรามาบักกีที่ตัว J6 แทนนะครับ ขาที่2เท่านี้เราก็จะมีไฟ 3.3 นะครับ มา standby ที่ตัวสวิตช์แล้วนะฮะ หลังจากที่ไฟ standby 3.3 เข้ามาที่ตัวสวิตช์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะสามารถกดเปิดกดปิดได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ กด1ทีนะครับ เครื่องก็จะปิดลงนะครับ แล้วก็กดอีก1ทีนะครับ เครื่องก็จะติด ขึ้นมานะครับ กดอีก1ทีเครื่องก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ก็คร่าวๆนะครับ ขอสรุปไว้ ประมาณเท่านี้นะครับ ผมเป็นการโยนไฟเข้าไปที่ตัวสวิตช์นะครับ ซึ่งสวิตช์เนี่ยไฟไม่พอนะครับ หรือว่าลายขาดนั่นเองนะครับ ก็ทำการโยนไฟจากEC นะครับ หรือว่า IO นั่นเอง โยนเข้าไปที่สวิตช์เพื่อที่ให้ไฟ 3.3 standby อยู่ที่ตัวสวิตช์นะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับ ช่างเป้ก็ขอฝากร้านด้วยนะครับผมร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 6 สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับผมถ้าลูกค้าสะดวกสาขาไหนนะครับ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ